ยินดีที่ได้พบกันนะครับพบกันวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้ เมื่อคืนนี้ โอ้โห นาทีบาปกัน หลายสนามนะครับ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คู่ สำคัญนะครับเตะ หลังเที่ยงคืน ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุก ถิ่นแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับทีมที่กำลังมาแรง แบบ ไม่รู้มาจากไหนนะ <laughs> ปีที่แล้ว บทนี้เป็นของ Nottingham Forest ปีนี้ ซันเดอร์แลนด์ น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ ของฤดูกาลนะครับเมื่อคืนนี้ หยุดสถิติชนะรวดของ จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ทำได้แค่ เสมอ กับซันเดอร์แลนด์นะครับสองประตูต่อสอง มีประตูในช่วง นาทีบาปด้วยนะครับ ทำให้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ หยุดสถิติชนะรวดมาหลายนัดนะครับเป็นสิบนัดแล้วนะครับ เก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนน ก็ พลาดโอกาสทำคะแนนทิ้ง แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล รวมทั้ง อีกหลายๆทีมที่ กำลังตามมาโอ้โหเมื่อคืนนี้เพื่อนรักเราก็ไม่ใช่ธรรมดาแต่เอานะครับในกลุ่ม top four เมื่อคืนนี้ แบ่งแต้มกันไป นั่นทำให้ ดีกรีความเข้มข้น น้ำหนักความสำคัญของเกมในค่ำคืนนี้ ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้กับ หงแดงลิเวอร์พูลโอ้โหนะ เรียกว่า ห้ามกระพริบตาห้ามพลาด ไปนั่นขาดนะครับห้าทุ่มครึ่งคืนนี้ ลิเวอร์พูลจะบุก แมนเชสเตอร์นะครับ ไปพบกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองทีมเนี่ย ถือว่าเป็น ทีมที่ประสบความสำเร็จ สร้างมาตรฐานฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ในระดับสูง ในระยะ สิบ ปีให้หลังนี้นะครับ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนี่แหละสองทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูล ก็ แบ่งมาได้สองฤดูกาลนะครับใน ใน ช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับครั้งแรก กับล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เนอร์ชล็อต ส่วนนอกนั้นก็ แมนซิตี้ภายใต้การนำของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่แหละนะครับ ก็ เพียงแต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของซิตี้ก็ดู drop ไปนะครับมีการเปลี่ยน ทีมค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ กำลังเขาเรียกว่ากำลังเข้าที่เข้าทางนะครับในขณะที่ แชมป์เก่าลิเวอร์พูลก็ โอ้โหนะหลังจากคว้าแชมป์มาได้ก็ได้รับ งบประมาณสนับสนุนจากเจ้าของสโมสรนะครับ เอฟ เอส จี เรียกว่า เอาให้แบบโลกจดจำเลยนะครับ แต่ผลงาน ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงขณะนี้ เรียกว่า ใจหายใจคว่ำใจหายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> เด็กหงนะครับ แต่ก็นะ ด้วยมาตรฐานของ ผู้เล่นนะครับ รวมทั้ง แนวทางนะครับปรัชญา ของฟุตบอลที่ถูกบ่มเพาะ ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ยัง คง ทรงพลังนะครับ มีโมเมนตัมต่อเนื่องมาจนถึง ฤดูกาลที่ผ่านมาและ ในฤดูกาลนี้นะครับ การปรับ ทีม แนวทางการเล่น ของอาร์เน ชล็อตนะครับ จากผู้เล่นคนใหม่ที่เข้ามา ในฤดูกาลนี้ก็ เรียกว่าสร้างปัญหา ให้กับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลมากมากทีเดียวนะครับจนทำให้ เรียกว่าสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำนะครับแพ้ ในพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องกัน สี่ห้า นัด รวมทุกรายการนี่ หกเจ็ด นัดเข้าไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่า อาร์เน ชล็อตเองก็คง ได้คิดแล้วแหละนะครับเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ว่า คงต้องให้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้ว ทีมลิเวอร์พูล ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นมรดกต่อเนื่องมาจาก การได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ยังเป็นทีมที่มีโครงสร้างที่ดีแล้วก็มี ก็เรียกว่ามี มาตรฐานฟุตบอลอยู่ในระดับสูงนะครับเรียกว่า ยังคงมีเขี้ยวเล็บเอาว่าอย่างนี้แล้วกันอย่าไปโม้มากนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูผ่านคืนนี้ไปก่อนนะครับ ก็เอาคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลจะบุก เอติฮัดสเตเดียม ใครแพ้นัดนี้นะครับ คืนนี้ น่าจะหลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์ อย่างไม่เป็นทางการแน่นอนนะครับ ถ้าใครชนะก็ เหมือน สารท้ารบปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เด็กหงทุกหมู่เหล่า รวมใจกัน support ทีมรักของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้ อาร์เน สล็อตนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลทุกคน คว้า สาม แต้มให้ได้ คืนนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ หลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ โอ้ โทษ โอ้โห ลืมไป ลืมไป ขออภัยอย่างนี้ เมื่อคืนนี้เพื่อนรักของเรานะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห บุก บุกไปลูกลอนดอนน่ะ เกือบแล้วนะ เกือบ เกือบจะ กินไก่แล้วนะครับ น้องไก่เกือบเจ๊งเมื่อคืนนี้ครับ แต่สุดท้าย แหมนะ มันดราม่าซ้อนดราม่าช่วงท้ายเกมนะครับ สุดท้ายก็แบ่งแต้มกันไปนะครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง สกอร์เดียวกันกับปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยนะครับ แบ่งแต้มกันไปนะครับ ก็ อโมริมก็ น่าจะ ปลอดภัยแล้วแหละนะครับ คงไม่ต้องเซฟอโมริมแล้วตอนนี้นะ ก็ยินดีกับ เด็กผีทุกหมู่เหล่าเช่นกันนะครับ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ สุดยอด สุดยอด